ทองคำโลหะล้ำค่าและเรื่องราวที่คุณอาจไม่รู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมทองคำถึงมีค่า มนุษย์ใช้ทองมาแล้วกี่พันปี และมันมีบทบาทในชีวิตเราอย่างไรทั้งในอดีตและปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณสำรวจโลกของทองคำทั้งประวัติศาสตร์ การใช้งาน อุตสาหกรรม การลงทุน และแม้แต่ทองในทะเล
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ประวัติศาสตร์ทองคำ มนุษย์ใช้ทองคำมาแล้วประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ปี พบทองคำในสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมน และเครื่องประดับทองคำในเมโสโปเตเมีย อินเดีย ยุโรป ทองคำเป็นสัญลักษณ์ของ ความมั่งคั่ง อำนาจ และความงาม ใช้ทำเหรียญทองคำ เครื่องประดับ และวัตถุพิธีกรรมทางศาสนา การใช้งานทองคำในชีวิตประจำวัน เครื่องประดับทองครองสัดส่วนการใช้งานสูงสุดในโลกประมาณ 50%นอกจากเครื่องประดับแล้วยังใช้ทำเหรียญที่ระลึก ของขวัญมงคล วัตถุศิลปะเป็น การลงทุนและเก็บมูลค่า ทองคำเป็นสินทรัพย์มั่นคง ใช้ป้องกันเงินเฟ้อและเก็บมูลค่า การลงทุนรวมถึง ทองคำแท่ง เหรียญทอง Gold ETF Futures สัดส่วนการใช้งานทองคำด้านการลงทุนประมาณ 30%ประเทศและบุคคลถือครองทองคำเพื่อเป็นเครื่องมือเก็บความมั่งคั่ง การใช้งานทองคำในอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ทองคำมีคุณสมบัติพิเศษนำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี ทนต่อการกัดกร่อน นิ่ม รีดเป็นแผ่นบางได้ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ คอนเนคเตอร์ ชิป วงจรแม่เหล็กไฟฟ้า PCB อุตสาหกรรมการแพทย์ เครื่องมือผ่าตัด ฟันปลอม อุปกรณ์ตรวจวินิจฉัย อุตสาหกรรมอวกาศ เคลือบดาวเทียม หรือกระจกเพื่อสะท้อนรังสีและป้องกันความร้อน นาโนเทคโนโลยี ทองคำใช้ทำนาโนพาร์ติเคิลสำหรับรักษาโรคบางชนิด สัดส่วนทองคำด้านอุตสาหกรรมอยู่ประมาณ 15%การขุดทองและการลงทุนเหมือง ทองคำต้องขุดจากเหมือง เพราะไม่สามารถสร้างเองได้ทางเศรษฐศาสตร์ การขุดต้องลงทุนสูง สำรวจใช้เทคโนโลยีเจาะสำรวจและแผนที่ธรณีวิทยา ขุด เหมืองเปิดหรือใต้ดิน แยกทอง ใช้สารเคมีเช่น ไซยาไนด์ ประเทศที่มีทองคำสำรองสูงเช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี จีน อินโดนีเซีย ทองในทะเล ทองคำมีอยู่ในทะเล แต่เจือจางมาก 10 พาร์ทต่อพันล้าน การสกัดจากทะเลยังไม่คุ้มค่าเศรษฐกิจ การขุดทองจากแหล่งธรรมชาติบนดิน ยังคงเป็นแหล่งหลักของโลก ทองคำกับเงินที่เราใช้ทุกวัน เงินกระดาษหรือ fiat money เงินที่เราใช้ทุกวันเช่น บาท ดอลลาร์ ยูโร เป็น fiat money Fiat money คือเงินที่รัฐบาลประกาศว่ามีค่า แต่ไม่ได้มีทองคำจริง ๆ ซ่อนอยู่ ทองคำเคยเป็นตัว backup เงินกระดาษ ก่อนปี 1971 ประเทศส่วนใหญ่ใช้ Gold Standard แต่ละหน่วยเงินสามารถแลกเป็นทองคำได้ตามอัตราที่กำหนด ตัวอย่างเช่น 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ1ส่วน35 ออนซ์ทองคำ ก่อนปี 1971 ระบบนี้ทำให้เงินมีมูลค่ามั่นคง และป้องกันเงินเฟ้อ วันนี้ธนาคารกลางยังถือทองคำสำรอง แม้ระบบ Gold Standard ยกเลิก แต่ธนาคารกลางหลายประเทศยังถือทองคำเป็นสินทรัพย์สำรอง เหตุผล ป้องกันความผันผวนของค่าเงิน สร้างความมั่นใจให้ประชาชนและนักลงทุน ตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี จีน รัสเซีย เงินปัจจุบันไม่ได้ back up ด้วยทองคำโดยตรง แต่ทองคำยังเป็นเครื่องยืนยันมูลค่า และความมั่นคงของระบบการเงินโลก ทำไมทองคำยังมีค่าและน่าสนใจ ทองคำมีค่าเพราะความหายาก ความคงทน และประโยชน์หลายด้าน ใช้ทั้งในเครื่องประดับ การลงทุน อุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์ พิธีกรรม และการเงิน โลหะที่คงคุณค่าเหนือกาลเวลานี้ยังดึงดูดมนุษย์ทุกยุคสมัย ความงดงามและคุณค่าของทองคำ ทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองที่งดงาม แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความมั่นคง และความล้ำค่าเหนือกาลเวลา มันสะท้อนแสงแดดบนเครื่องประดับ ทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้แม่นยำ และค้ำจุนระบบการเงินของโลก ทองคำเป็นทั้งศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี แม้ทองคำอยู่ในทะเลเพียงเล็กน้อย แต่ก็เตือนใจเราได้ว่า ความงดงามและคุณค่าบางสิ่ง แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้มนุษย์ทั้งโลกได้ วันนี้ทุกครั้งที่คุณมองเห็นทองคำไม่ว่าจะเป็นแหวน เหรียญ หรือแท่งทอง มันบอกเล่าเรื่องราวของอดีต ความมั่งคั่ง ความรู้และความหวังในอนาคต ทองคำโลหะที่คงคุณค่าเหนือกาลเวลา และยังคงทำให้เราหลงใหลไม่รู้จบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ทองคำโลหะที่คงคุณค่าเหนือกาลเวลา
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนาคลิปของเราต่อไปครับ